หนองคายกันนะคะ วันนี้เราไป
สะพายตากับยายนะ
วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์ตากับยายกันนะคะ
เวลาสะพายตากับยายเสร็จเราก็จะไป เลยนะ
ไม่ได้ไปไม่ได้นะมั่ว
ไป
วันนี้ เราจะเดินทางไปหนองคายนะคะพาเด็กๆไป
หนองคายแล้ว ถ้า
เซอร์ไพรส์ตากับยาย เนื่องจากเราไม่ได้บอกตากับยาย
สะพายตากับยายเสร็จแล้วเราก็จะไป
ว่าเราจะไปหานะคะ
โรงสอนกันนะคะ
เราบอกแค่ว่าเรามาเที่ยววังน้ำเขียวเฉยๆแล้วก็จะกลับชลบุรี แต่เรามีแผน
อยากกลับโพ ลี
แต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แม่บอกว่าจะพาไปโรงสาร
ค่ะ ก็ไปเซอร์ไพรส์ตากับยายก่อน แล้วค่อยจะไป โรบินสัน ไปเซอร์ไพรส์ ตอนนี้เราเดินทางจากวังน้ำเขียว ตอนนี้เราอยู่ที่
ขอนแก่น
อำเภอพลแล้วนะคะ ขอนแก่น นู่นนะคะ กว่าจะถึงหนองคายก็น่าจะ
ไม่ขับเร็วๆหน่อยสิ
ประมาณ 5 โมงเย็นถึงจะถึงหนองคายนะคะ
เอาไปสองได้ไหม
ตัวน้อยๆนี่หลับไปตื่นหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ตื่นที่สอง
หนูไม่หลับค่ะ
ไม่หมายถึงมิลินนะคะ หมายถึงมิลิน
อ๋อ แต่หนูจะไม่หลับแน่นอน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หนองคายนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลา 14:23 น.นะคะ ตอนนี้ก็คือหิวมาก แล้วเราก็แบบ นั่งกันมานานมากๆเลยก็เลยกินข้าวผัด นะคะ แล้วก็จะเดินทางกันต่อตอนนี้ก็คือ ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมอ่ะ
อีก 68 กิโลถึงอุดร
อีก 68 กิโลถึงอุดร โอ้ยไกลจัง
เหนื่อยมาก
อยากให้แบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บินไปได้อ่ะ จะดีนะ เจอกันค่ะ ค่อยไปใส่เสียงเอานะ
นี่มาซื้อของเข้าบ้านให้ตากับยาย ซื้อของไปฝาก พี่โยสั่ง
เราจะไปเซอร์ไพรส์กันนะ
โอ้ แส
เป็นไง
งเข้า แดดส่อง
เราจะไปเซอร์ไพรส์กันนะ คือถ้าเราไปเซอร์ไพรส์แล้วเราไม่เห็นตากับยายคือจบ
อันนี้มาแบบไม่ได้บอกเลยนะ
แล้วถ้าแบบว่าไม่เจอใครเลยก็ต้องจำไว้ว่า อย่ามาแบบไม่บอกอีก เฮ้ยแต่เขาก็ไม่ไปไหนกันหรอกหนูว่าก็จะอยู่บ้านกันนั่นแหละ
เอาไว้ไปเจอกันที่บ้านตากับยายเลยนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงโพนวิสัยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านตาแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบว่าตื่นเต้นมาก เพราะแบบว่าไม่รู้ว่าตาจะอยู่บ้านหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์กลับ
หรือเราจะโดนเซอร์ไพรส์กลับโดยการที่ไม่มีใครอยู่บ้านสักคนหรือเปล่า แต่ส่วนตัวคิดว่าก็คงน่าจะมีคนอยู่บ้านบ้างแหละ เนาะใช่ไหมมิลิน
ใช่
ใช่
เนาะเห็นไหมแล้วไปเจอกันที่บ้านตาค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเลยอะใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนนะ
มืดพอดี
พรประเสริฐ
พรประเสริฐแล้วถัดไปคือ
นะ
บ้านตาใช่ไหม
ใช่
อ๋อใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
แล้วก็
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วอ่ะอุ้ยตื่นเต้น <laughs> ใครต้องตื่นเต้นใครต้องตื่นเต้น
เอายายเขาไม่ตื่นเต้นนะเพราะว่าเขาไม่รู้ไง
ใช่แต่เขาจะตกใจแทนไง
เออ
แต่ตัวเองอะ
พี่เขาต้องถือกล้องนะ
ไม่หนูต้องถือหันมา
ทำไมอ่ะอุ้ยหนูตื่นเต้น
ไม่รู้ว่าตื่นเต้นเหมือนกัน
อย่าเพิ่งเอากระจกลงสิพี่โยก่อน
พี่โยเอาขึ้นก่อน
พี่โยต้องเอากระจกขึ้น
นี่ใกล้ถึงแล้วนะ
เดี๋ยวถึงแล้วค่อยเอาลง
โอ้ปะ
อยู่ฝั่งนี้นะ
มาคราวนี้บ้านหลังนี้ทำละ
อ๋อเหรอพี่โยไม่จำไม่ได้แล้วอ่ะมันแบบมันนานมาก
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยบ้านตากับยายเนี่ยหลังเนี้ย
เออ
ที่มีต้องชี้
หลังไหนหลังเนี้ยเหรอ
นี่ไงนี่ไง
นั่นไงนั่นไงหลังนั้น หลังนี้นะคะทุกคนบ้านตากับยาย
บ้านตากับยาย มีคนอยู่ไหมอ่ะ
อืมมีคนอยู่ข้างบน
มีคนอยู่มืดมากเลยนะจะมา
เอาเปิดวะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
หนึ่งสอง ตาเห็นแล้ว
เอานี่เปิดไปอยู่
มีคนอยู่บ้านบ่
ตาพัง
เซอร์ไพรส์
เอ๊ะผู้ใดมาย่ายผู้ใด
เอา
ตาเพิ่นเนี่ยว่าต้มมันย่ำไหนถึงถ้าเขาต้มเลย
นี่ต้องเอาต้มมาสิ
เอาไอ้มิดถือไปถ่าย
นี่ลงมาแล้ว
เฮ้ย
ถึงแล้ว
เจ้าตัวมาเที่ยว
จะพาออกมา8 โมงแล้วจะคอยขับ
เซอร์ไพรส์กันทั้งบ้าน
เขียว
ว่าอยู่เด้รถมาจอดหน้าบ้านตากะสิรู้อยู่ดอกมั้งว่าเป็นรถเฮาว่าซั่นวะบ่รู้
อันนี้กินได้
ว่าอยู่รถ
นี่ไงทุเรียนมาส่ง
ไม่เมียนเตียวซั่น
อันนี้มันต้องมืออื่น
ของจริง
บ่แม่นดอกคนมาเว้ากับผู้ขวัญเนาะ
นั่นเลยสุก อ้าวหมูปิ้งได้เอาไว้ก่อนมืออื่น
ลงก็ทำ แต่ในแม่มัน แต่ว่านี่เนี่ยดีที่สุด ถ้าบ่ไว้เฮียน
ญาติ
คือไว้วัดเนาะ
บ้านนี่ล่ะก็เลย
บ่พอสองคืนเขาก็ทำวิธีเอามาล่ะ
ถ้าขึ้นสามขึ้นพอดี
โอ้ยตายวันมื้อนี้ครับ มื้อนี่ก็ไปป่าไปสองคืนส่วนที่ทำสองคืน
ขึ้นกับไปป้าแล้วก็ต้องไปสองขึ้น
มื้อนี่ไปป่า
อันนี้ก็กับข้าวแม่ครัวทำกับข้าวอีกคนนึง
มาค่ะมา
มาเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
ไปเกาะ
ทำไมไม่เปิดหัวม้วน นี่ไงไม่เปิดหัวม้วน
คืออะไร
ควัน
ผักเนาะ
ไม่
ก็เป็นเขาย่างนี้เขาเลยขวัญ
โตเมียเงี้ยมือแรกเลยเนาะอันนี้
นั่นที่ให้ไปอยู่อยู่ชลบุรีอยู่ มันพอมัน
ก็เลยไปใส่ดอก
นั่น
อะไร กินค่ะกินค่ะไม่ควรพี่
ที่เขากินข้าวอยู่
กินแล้วเขาเล่น มันเป็น ได้นี่
ตัว มาพี่อะไรกินน้องถึง
เป็นก้อนมันเลย
เอา
อร่อยกินเลย
มีผลหามเมียเด้อเหมือนน้องสิให้น้ำเด้อ
มันควงประตูคนนี้ เออบักทาเอ้ยมันไหนเว้ยตรงนี้มันเป็นเนาะ
แก้วน้ำหนูด้วยนะ
ต้องควงประตูเขาเลยเขาย่าง
เอาแก้วน้ำให้น้องอันนี้เนาะ แก้วน้
มาบัดนี้นะก็สิได้ของฝากจากหนองคายไปอีกละ เห็นไหม
ำข้างเลยทุกคน
มันค่าใส่ของ
คือบักเตยมาใหม่นะครับ
ก็บอกเตือน
ถึงกับ
น้ำข้างล่าง
เอามูฮาหรือว่ามาบ่เนี่ย
คอยบอกแล้วคอยบอกแล้วว่าให้ไปน้ำกัน
เออกูไปมาไง
เขาบ่ให้มาให้แล้วไปได้
กูมันอยากตายกูหนีทันทีกูกินเราก็เลยพ่อเบรก
เออ ก็ตัวนั้นนะว่าอันไปไม่ก็ได้ บอกกล้ามากแล้ว
มากเลยว่าอะไรก็อยากมากพี่วินเดินไปปิดกล้องให้หน่อยก่อน
ครับมันเรียกมันเรียก
สามารถ